คุณรู้ไหม ว่าเขาคิดถึงคุณอยู่นะ แต่แค่ไม่กล้าทัก ไพ่ Page of Cups เขายังแอบส่องคุณ ยังย้อนกลับไปดูโพสต์เก่าๆ ยังเก็บคุณไว้ในใจเงียบๆ แต่เขากลัวว่าถ้าเขาทักไปแล้วถ้าคุณตอบไม่เหมือนเดิมล่ะ แล้วเขาจะรับไม่ไหว ไพ่ The Hermit เขาเลยเลือกที่จะเงียบ และอยู่ในมุมของตัวเอง เขายังคงคิดถึงคุณอยู่ แต่ไม่พูด เพราะบางครั้งการเงียบ ง่ายกว่าการเสี่ยงให้ใจตัวเองพังอีกครั้ง ไพ่ Eight of Swords เขารู้สึกเหมือนถูกขังอยู่ในความคิด อยากทัก แต่กลัว อยากคุย แต่กลัวว่าจะได้คำตอบที่ทำให้เจ็บ เขาเลยเลือกปล่อยให้ตัวเอง คิดถึงคุณอยู่แบบเงียบๆ เพราะมันอาจเจ็บน้อยกว่า ถ้าไม่ต้องรู้ว่าคุณลืมเขาไปแล้วหรือยัง ถ้าเขาคิดถึงคุณ เขาจะไม่หายไป แต่เขาเลือกที่จะเงียบ เพราะเขากลัวว่าการได้ยินคำตอบจากคุณแล้วอาจทำให้เขาต้องยอมรับความจริงมากเกินไป ไพ่